มาค่ะ วันนี้เราจะสาธิตทำบ่อ เลี้ยงหอยกันนะคะ เรามีบ่อซีเมนต์แล้วใช่ไหมคะ บ่อนี้เป็นบ่อเดิมนะคะ คือไม่ต้องแช่น้ำเพิ่มแล้ว แต่ถ้าเป็นบ่อใหม่ต้องเอาหยวกกล้วยแช่ไปก่อนนะสัก 3-4 วันนะคะ แล้วก็เอาน้ำใส่แล้ว ใต้น้ำก็มันจะมีดินหน่อยนึงนะคะ ไม่เป็นไร อันนี้เป็น จอกกุหลาบ นี่เป็นแหนแดง แหนแดงที่ยังไม่แก่ มันก็จะเป็นสีเขียวนะคะ เราก็จะใส่ ไปเลยนะคะ มีขอนไม้ มีอะไรตกแต่งแล้วแต่เรานะคะ นี่ บ่อนี้จะ อันนี้จะเป็นหอยโข่งภาคใต้นะคะ อันนี้อายุ12 วันนะคะ อันนี้12 วัน โตไวมาก หอยโข่งภาคใต้ เนี่ยสังเกตดูตรงนี้ ตูด จะไม่แหลมนะคะ ปากก็จะกว้างแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวปล่อยหอยลงไปเลยนะคะ อาหารของเขาก็จะเป็น นี่นะคะ จอกกุหลาบ แล้วก็แหนแดง ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ บอนนี่ใส่ไป4 ตัวนะคะ ตัวนี้นี่จะเป็นปลาหางนกยุงนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ล้างแฝงหน่อยนึง แล้วก็นี่นะคะ เป็น ไข่หอยเชอรี่สีทองค่ะ เราก็จะวางตรงนี้เลยนะคะ อันนี้เขาเปลี่ยนสีแล้ว นี่เปลี่ยนสีแล้ว อีกไม่กี่วันก็จะมีลูกหอยเชอรี่ เต็มเลยนะคะ ดูนะ หอยที่เราปล่อยลงไป เริ่มขยับตัวแล้วค่ะ หอยโข่งภาคใต้นะคะ หอยโข่งพันธุ์ภาคใต้ ขยับแล้วค่ะ อันนี้เรา เอาไข่มาฟักเองนะคะ เอามาจากประจวบคีรีขันธ์ค่ะ นี่ตัวนี้ก็จะไต่ขึ้นมาแล้ว อันนี้เป็นครกแตกนะคะ เอามาแต่ง จอกกุหลาบ ก็จะมีปลานะคะ ปลาก็จะว่ายไปมา ปลาหางนกยุงค่ะ